ถ้ามีร้านที่มีถนนผ่าน เราต้องเปิดประตูรับ
ครับ
เพื่อรับสู่ถนนและให้คนเข้าให้ได้ท่านผู้ชมครับไอ้ฮวงจุ้ยเนี่ยบางครั้งอย่าลืมนะครับก่อนที่จะดูคลิปผมนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย
ครับนี่มาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยแล้วครับอ่าผมอยู่กับคุณเล็กผู้จัดการร้าน Rockin' Robin สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับคุณเล็กรายการนี้เราอยู่ที่หัวหินนะ
บ ครับผม
ท่านผู้ชมที่ติดตามวันนี้เรามาหัวหิน
ครับ
ทีเนี้ยโครงการนี้เรียกว่าโครงการ
ซีนสเปซครับ
C Space
ใช่ครับ
ซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมนิดนึงผมต้องขอคุณเล็กว่าเราจะมาถ่ายคุณเล็กบอกว่าช่วงพอตกเย็นน่ะคนเยอะมาก
ใช่ครับ
ต้องรีบมาก่อนมิฉะนั้นบรรยากาศพวกนี้เราจะไม่ค่อยเห็น
ครับ
ฉะนั้นก็ที่มีบรรยากาศให้เห็นชัดๆเอาละตรงนี้ครับเมื่อเราเดินลงจากข้างหน้าถนนเราวิ่งพาดเข้ามาเลยเพราะว่าที่ตรงซีสเปซเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ด้านตะวันออกติดทะเล
ครับ
นะฮะด้านตะวันตกติดถนน
ครับ
อันเนี้ยพอถึงห้าโมงเนี่ย
อืม
ดวงอาทิตย์จะมองไม่เห็นแล้วตรงเนี้ย
อา ใช่ครับ
โอ้โหนี่ลมมันจะวิ่งน่าดูเลยอันนี้คือสวยมาก
ใช่ครับ คนมันจะวิ่งผ่านตลอด ครับ
ผมถึงมั่นใจว่าเออคนหัวหินเข้ามาที่นี่กันจริง
ครับ
นะฮะอ่าทีนี้เรามาดูฮวงจุ้ยของเราครับเมื่อมีถนนวิ่งผ่านของเราแปลว่าคนจะมาของเราไม่ไม่ต้องผ่านที่อื่นก็ได้
ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่ขึ้นชั้นสอง
ครับ
เราลงจากชั้นล่างวิ่งเข้ามาเลยครับ
เดินตรงเข้ามาเลยครับ
เป็นสตรีทครับเป็นถนน ร้านตรงซุ้มเป็นร้านของ Rockin' Robin
ครับ
อันดับแรกแปลว่าคุณมาแต่ไกลคุณเห็นชื่อร้าน
เห็นที่ร้านแล้วครับ
สองข้างเนี่ยเขากำลังต้อนรับถ้าท่านมาเนี่ยบางคนนะไม่ทันผ่านนะต้องดริงก่อน
ใช่ครับ
ถูกไหม
อันนี้เป็นซุ้ม ซุ้มเครื่องดื่มอยู่แล้วครับ ซุ้มค็อกเทลครับ
เออมันรู้สึกบรรยากาศมันให้
ครับ
หนึ่งเนี่ยนะสองร้านเราอยู่ฝั่งโน้น
ครับ
เนี่ยมันเป็นโจทย์ถ้ามีร้านที่มีถนนผ่านเราต้องเปิดประตูรับ
ครับ
เพื่อรับสู่ถนนและให้คนเข้าให้ได้ผมมองไปป้าไปที่นี่ไม่สามารถทำบันไดขึ้นไปได้ถูกไหม
ครับ
วิ่งไปจนสุดแล้วก็เดินย้อนกลับมาเข้าแปลว่าตรงนี้มีปาก
ยอดครับ ครับ
มีปากรับแล้วนะฮะปากกว้างรับพอรับตรงกลางครับแต่มันจะมีไอ้ตัวคลุมเนี่ยตัวคลุมเนี่ยมันจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งลูกค้าไปสามารถยืนหน้าร้านฝนไม่โดน
อืม ใช่ครับ
แต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเรายืนตรงนี้เรามองไม่เห็นประตู
อืม
ผมแก้ให้ครับ
ครับ
ตรงกลางที่กล่องนั้นน่ะเราทำไฟสว่างไว้เหมือนปากเรากันอยู่สว่าง
อืม อา ครับ
นั่นคือตัวแก้แล้วแปลว่าโอเคถนนผ่านเรามีประตูรับแต่มันมีจุดพักนะครับ
อืม อา ครับ
เพราะถนนสเตรทตรงนี้มันวิ่งแล้วมันตกทะเลเลย
ครับ
อ่าเราจะทำยังไงเราจะดึงกลับให้ได้ขอเดินไปดูกันหน่อยไหม
ได้ครับ
ได้ครับไปเลยท่านผู้ชมครับมาอ่าตรงนี้เราแวะดื่มก่อนดีไหม
ไปครับ ได้ครับพี่ นี่ครับ
อันอันนี้อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็น
ฮะ
เป็นแก้วช็อตค่ะ
แก้วช็อตนะ
ใช่
พอแก้วสั้นเนี่ยทีนะโอเคอ่ะเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงปลาและตรงนี้ผลไม้
ครับ ได้ครับ
ใช่ค่ะเป็นน้ำผลไม้
ครับอันนี้น้ำผลไม้เหรออ๋อครับโอเคอันนี้เราเดินไปตามทางนะ
คนละคน ครับ
พอเดินปั๊บมาเนี่ยทุกครั้งเวลาฮวงจุ้ยตรงนี้เขาเรียกว่ากระแสน้ำ
อืม ครับ
กระแสน้ำไหลถ้ามันมีช่องไปลงลงตรงนี้เลยอ่ะ
ครับ
แสดงว่าคนข้างนอกมาก็มาเที่ยวชายทะเลอย่างเดียวแต่เนี่ยการกั้นและเปิดด้านข้างเนี่ย
ครับ อืม
เป็นโครงการก็ทำเหมาะ
ครับ
พอวิ่งตูมพับตรงนี้เข้าสู่ร้านเรากระแสวิ่งปุ๊บเราก็ต้องต้องดึงเข้าตัวนี้
ครับผม
เข้ามาเลย
ไปครับ
แหมดึงเข้าไปปั๊บนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าพับมาเข้าตัวเนี้ยลานตรงนี้โล่งแล้ว
ครับ
แต่ว่าตรงเนี้ยลูกค้าชอบมานั่งไงที
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบนั่งด้านนอกครับ
เออตรงนี้มันเห็น
เพราะเห็นวิวทะเลใช่ครับ
สุดลูกหูลูกตาเลยนะอ่าแปลว่าเราเปิดอีกประตูหนึ่ง
ครับ ครับ
รับลม
ครับ
อันนั้นรับเขาเรียกว่ารับน้ำเพราะทางเดิน
อืม ครับ
อันนี้รับลมแม่ฮวงจุ้ยเจอกันสองอย่าง
ครับ ครับ
เอาละเรารับลมเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ
ด้านในได้ครับ
พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ